สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิบเอ็ดเฝ้าระวังอีกมื้อหนึงพี่น้อง ตลาดพนมดินอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้ยังเป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดก็ยัง มื้อนี้คึกคักแน่พี่น้อง ทหารก็ย่างหลาย อืม
แกมังกร
อันนี้คือคักแน่คนก็ย่างหลายเมื่อวานนี้เงียบกิ๊บเลยพี่น้องเมื่อวานนี้ เงียบกิ๊บเลย ทหารก็ยัง ตลาดพนมดินนะพี่น้องอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ก็ยังเปิดขายเป็นปกติพี่น้อง
ต้องมาไว้